สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนวันนี้มีแพ็คเหลี่ยมๆมาจัดให้ดูกันครับผมทุกคน เอาละฮะและแพ็คที่จะตีในวันนี้นั่นก็คืออาโมแทงทัวร์นั่นเองนะผมว้าวนี่เลยครับผม แล้วดูสิ่งที่ได้ครับผม มีระดับ regen ระดับสามด้วยนะผมแองกิโล gen สองนั่นเองครับผมว้าว ต้องบอกว่าตัวนี้จะได้เฉพาะซอง สามหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะและถ้าใครได้นี่จะต้องบอกว่าโคตรโชคดีครับผมใช้คำว่าโคตรโชคดีก็ได้ฮะแล้วก็อืมอย่าเลื่อนไปเยอะ <laughs> มันเป็นเคล็ดนะ <laughs> ถ้าเลื่อนไปนี่ตูได้ไอตัวหลังตลอดเลยแต่ว่ามันได้เพียง สองเปอร์เซ็นต์ นะ สองเปอร์เซ็นต์ ครับผมถ้าใครได้ถือว่าโชคดีมากครับผมและก็ดีใจด้วยเนาะส่วนตัวพี่ก็ตัวไหนก็ได้ครับผม regen สองถึงสามเนี่ยแต่ไอไอไอข้างหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงนะถ้าได้มานะตูจะปิดคลิปแบบนั้นเลย <laughs> ทุกคนโอเคครับผมสองร้อยห้าสิบเงินเขียวได้ครับผมถ้าใครอยากจัดต้องจัดแล้วครับผมมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ห้าแมตช์ด้วยกันนะครับผมซึ่งแพ็คแบบนี้เราไม่ต้องใช้ตัวเราเองเลยครับผมแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะเจอกับตัวอะไรนี่ดิ ประเด็นคืออือหือ เอาวะครึ่งบกครึ่งน้ำไปก่อน เพคคีไลโนสเตโกลอสโอเค เอาตัวที่ค่าพลังสูงไว้ก่อนทุกคน โอ้โห อะไรวะเนี่ยตูจะเลือกอะไรดีเดี๋ยวนะแพ็คนี้มันเป็นแพ็คเกี่ยวกับกินพืชใช่ไหมมันจะเอากินเนื้อมาก็ใช่เรื่องใช่ไหม หรือเปล่าหรือมันจะเอากินเนื้อมา ไม่รู้อ่ะเนี่ยพอพี่มาเล่นเองแล้ว <laughs> โอ้โห พี่ต้องเป็นคนริเริ่มฟึบเพราะฉะนั้นอุ้ยเอ็งกิโลเจนสองว่าทุกคนว้าวแต่ว่าสไปโนเรืองแสงก็ดีนะอืมเอากินเนื้อไปบ้างกินพืชเยอะแล้วกินพืชเยอะแล้ว แล้วก็เฮ้ยทำไมมันมีกินพืชแปลกๆหลายตัวจังวะทุกคน มาล่อเอ้ย ไอตัวนี้ก็แปลกนะตัวใหม่อยู่นะ อะไรวะเนี่ยกินพืชมาใหม่เยอะอยู่นะแล้วก็แพ็กกินพืชเราต้องกินพืชใช่ไหมมันเกี่ยวไหมเอาเอาวะเลือกเยอะก็เท่านั้นแหละ พี่ยังไม่รู้ครับผมเพราะยังไม่ได้ตีนะเราจะมาตีสดๆให้ทุกคนดูครับผมรอบแรกพี่อยากจะแพ้นะแต่รอบสองเต็มเต็มเต็ม stream แน่นอนครับผมมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม รอบแรกตูอาจจะอ่อยให้ก่อน ไอ้พวกนี้นี่ แม่มันกล้าส่งกินพืชมาเฮ้ยแต่มันเปลี่ยนนกขึ้นมาตีเราได้เลยเนี่ย เอาไงดีวะ ไม่ควรประมาทไม่ควรประมาทใส่ไปสองตัวปาจัดครับผม ไม่ควรประมาท โอเคปามี่ประสบการณ์มันสอนว่าไม่ควรประมาท <laughs> ต้องย้ำต้องย้ำตัวเองด้วยนะไอ้ชายคนเนี้ยคือมันประมาทก่อนเพื่อนเลย เอาละครับผมทุกคนและมันอาจจะเปลี่ยนนกขึ้นมาตบพี่ก็ได้ครับผมเราก็ไม่แน่ใจฮะในส่วนนี้ซึ่งเราจะเก็บไว้ก่อนจริงๆพี่ควรจะเอากินพืชที่ damage เยอะกว่าเลือดพวกนี้มาและมันเปลี่ยนเจ้านกมาจริงๆด้วยครับผมและตบหนึ่งไหมไม่ตบครับผมโอเคเก็บไว้ในใจฮะนั้นพี่เลือกที่จะตบก่อนเลยไป นอนไปนอนถ้าพี่โดน damage เจ็ดหกหนึ่งไปนี่สไปโนเรืองแสงพี่จะจุกแน่นอนครับผมและเพราะฉะนั้นครับผมสเตโกลอสลงมาและตบด้วยหนึ่งครับผมโอเค โอ้โหมันสะกิดแบบบางเบา เพราะฉะนั้นเราก็จะตีไปก่อนตึกตึกโอเคปึ๊บปั๊บ รอบหน้าได้อยู่ครับผมไปโนเอ้ย เริ่มเก็บแล้วนะเริ่มเก็บแล้วนะนี่กะจะทำให้ตัวเจ็บเลยใช่ไหมเพื่อน สี่ยายาโอเค อู้ไม่ตีสี่โชคดีจริงๆ เอาละเพื่อนงั้นก็ไปนอนไป นอนปั๊บปั๊บ บักเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผมรอบนี้ยังตัดสินไม่ได้ว่าควรจะเอากินเนื้อมาหรือว่าอะไรนะแต่อย่างที่เห็นครับผมมีกินพืชเยอะกว่านั่นเองรอบที่สองอะ และก็แพ็คนี้ดูเอ้ยจะพูดก็ไม่ได้ว่าดูเหมือนจะไม่เหลี่ยมถูกไหมเพราะถ้าเกิดมันเหลี่ยมขึ้นมาล่ะตูจะทำยังไงโอเคเพราะฉะนั้นเผื่อมันเหลี่ยมครับผม เราควรจะเอาแบบนี้ เฮ้ยแล้วถ้ามันตีออตตาโปตายล่ะ แต่ถ้าเราเอาเอ่อสไปโนเรืองแสงกัดปุ๊บ บับ อยู่อยู่ไทยขึ้นมาตบอีกใช่ไหม เอาแบบนี้แล้วกันป้าจัดครับผม ไม่ประมาทครับผมไม่ประมาทนะ บอกแล้วว่าแพ็คพวกนี้ไอ้ที่มันต้องใช้เงินเขียวเนี่ยพวกแพ็คนั่งรถเล่นเมื่อก่อนพี่ชอบเรียกว่าแพ็คนั่งรถเล่นครับผมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมฮะ รอบแรกมันอาจจะหลอกให้เราตายใจก็ได้ถูกไหมเออใครจะไปรู้ <laughs> รอบแรกอาจจะหลอกตูก็ได้ เอาละสองมา โอ้โหแล้วตบด้วยหนึ่งครับผม มันอาจจะหลอกไปชาร์จหรือมันอาจจะไม่ชาร์จ เอาไงดีวะถ้าเราแต้มเยอะกว่าเราก็ได้เปรียบถูกไหม โอ้โหชิปแล้วมันหลอกจริงๆด้วยว่า คุณแล้วตบสองสะเทือนเรือนรั่นเลยครับผม มันอาจจะชาร์จแหละใช่ไหมปามี่ แล้วถ้าตบแค่นี้แล้วมันมันมันกันล่ะ เอาชัวร์ดีกว่าวะเอาชัวร์ดีกว่าใช่ไหม ปึ๊บ โอเคเอาชัวร์ดีกว่าครับผมสวยงามออสโปลูกพ่อมาละครับผมอยู่ไดเลนัสมาแล้ว แพ็คพวกนี้เราต้องทำการวิเคราะห์ให้ถี่ถ้วนครับผมและมันเลือกเปลี่ยนตัวครับผมเหลือสองแต้มเข้าให้ และไม่ตบดูด้วยครับผม เราไม่ควรเสียออสตาโปถูกไหม เราไม่ควรเสียแต่เรามีครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่ตัวหนึ่ง มันเหลือสองมันอาจจะชาร์จแน่นอนครับผมหรืออาจจะ ไม่ชาร์จก็ไม่แน่ใจ แต่ตบไว้ก่อนกันเหนียวไปโอ้โหว่าจะ ว่าจะส่งลงไปนอนซะหน่อย และเอาละครับผมเก็บหนึ่งแต้มเข้าให้ฮะห้าขอให้ตบห้าขอให้ตบตบห้าสวยงามครับผมออสตาโป bye bye ลูกพ่อ เออลงไปนอนก่อนพ่อยังไม่ได้แพ้ <laughs> มาครับผมสไปโนเรืองแสงมาแล้วพร้อมเก็บคุณทั้งหมด เอาละสไปโนเรืองแสงไม่เลือกที่จะเสี่ยงแน่นอนครับผม ไม่เลือกเสี่ยงสักแต้มละไป นอนบับเรียบร้อยครับผมเราเสียออสตาโปไปแล้วซึ่ง เป็นการเสียที่หนึ่งตัวเลยนะเพราะฉะนั้นเราอย่าให้เลือดลดครับผมแม้แต่นิดเดียวเอาแล้วมาตบตีครับผมสวยงามครับผมโอเค <laughs> มันถึงเวลาแล้วเพื่อนไป นอนว้า ย่ำเรียบร้อยไปดีฮะ โอเคจบไปครับผม รอบที่สองครับผม <laughs> ขำแบบคนชั่วร้ายคิดจะมาเหลี่ยมกับข้างั้นเหรอ ข้าไต่ตรองมาดีรอบที่สามครับผมประสบการณ์สอนให้ข้ารู้ว่าอย่าไปประมาทกับพวก เอ ไอ และตอนนี้ไม่ต้องห่วงครับผมพี่โตมารังตัวท้ายเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวไอตัวกลางเนี่ยก็ตัวใหม่แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่พี่ไม่ได้เลือกมันก็เหมือนมีชื่อใหม่ครับผมมันเข้ามาตอนไหนวะหรือมันเอาเข้ามาพร้อมโบเรียว ไอตัวแรกหรือยังไงเออไปจัดครับผม ช่างมันเถอะ และโอ้โห damage ตัวไม่ถึงนี่ว่ากะว่าจะเอามา one shot one kill ชิปแล้วครับผมด้วย damage เจ็ดห้าห้าครับผม เอาไงดีวะ อู้ไม่อยากให้สไปโนเรืองแสงเลือดลดอะดิ ต้องเก็บไว้สุดท้ายแน่นอนครับผมถ้ามันแพ้กินพืชมันก็น่าจะเอากินพืชเยอะกว่า นะ ไม่เห็นเหรอตอนเลือกตัวกินอ่ากินเนื้อนี่ไม่ค่อยออกเลยไม่ค่อยออกมาให้พี่เลยถูกไหม ถ้าพี่ตบได้ปุ๊บ จริงๆ damage พี่โตมันไม่ได้ขนาดนั้นครับผม โอเค damage พี่โตมันไม่ได้เยอะ damage กินพืชยังเยอะกว่าเลยอะ <laughs> เอาจริง damage กินพืชสองตัวยังเยอะกว่าเลยอะพอลดลดทอนมาแล้วอะ แต่ว่ามันอาจจะตบเราบึ้มเดียวหายเลยนะ ประเด็นนี่แหละ ถ้าเลือกเปลี่ยนตัวแล้วชาร์จ เราไม่รู้ว่ามันเก็บไว้ทำอะไรด้วยพี่โตอะ ถ้าเราเลือกเปลี่ยนตัวแล้วชาร์จเหรอ ต้องเสียกินพืชไปตัวหนึ่งอีกแล้วเหรอ รู้สึกเราไม่ควรเอากินพืชไว้ใช่ไหม มันเกี่ยวปะวะ ขอโทษนะโนโดซอรัสโอ้โหมาแทงให้พ่อก่อนแล้วกัน จากที่วิเคราะห์นะผม มันถือว่าดีที่สุดแล้วถ้าพี่เอาครึ่งบกครึ่งน้ำไปเสียแล้วถ้ารอบท้ายๆมันเอากินเนื้อมาล่ะถูกไหมแล้วครึ่งบกครึ่งน้ำตัวนี้ก็เลือดเยอะพอด้วยครับผมที่จะเป็นสายแทงให้เรา เอาละฮะเพื่อความไม่ประมาทครับผมบอกแล้วพี่จะคำนวณให้ดีจัดๆเลยครับผมอาจจะดูช้าหน่อยหรือว่าลีลาหน่อยขออภัยด้วยครับผมแต่การตีกับ เอ ไอ คุณต้องวิเคราะห์ครับผมแล้ว อะไร อะไร มีแต้มตั้งเยอะตีหนึ่งคืออะไร What ยังไงก็ต้องเสียตัวหนึ่งใช่ไหม เอาวะ ป่าอือหือกันหนึ่งโอเคอย่างน้อยก็ได้ลดเลือดไปในตัวครับผม โนโดทำดีแล้วลูกพ่อหนูทำดีแล้ว โอ้โหแล้วตบห้าครับผมน่าจะหกว่ะ เรียบร้อยเลยโอ้โหเสียดายเลยครับผมมาครับผม อัพแอร์มาแล้วฮะโอ้โหตุ๊กแกลายเสือครับผม เดี๋ยวนะมันเหลือหนึ่งถูกไหม ก็มีสิทธิ์ที่มันจะเก็บชาร์จก็มีสิทธิ์เฉยๆอะ ไป นอนไม่ชาร์จไม่ชาร์จว่าโอเคยังดีที่เราตีเผื่อตลอดครับผมเราต้องคิดว่าเราต้องเผื่อตลอดฮะ เอาละแก เฮ้ย What อะไรคือตีหนึ่งวะ ฮัลโหล เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนเลยเฮ้ยอะไรคือตีหนึ่งมีแต้มได้เยอะตีหนึ่งทำไม บ้าปะเนี่ย <laughs> โอ้โหแล้วกันแค่หนึ่งแล้วตูจะกล้าสวนไปแล้วถ้าถ้าตูสวนไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันกันขึ้นมาล่ะตูเสียสไปโนเรืองแสงไปด้วยเลยเนี่ย โอ้โหแล้วตบหก เฮ้ย เฮ้ยรอบนี้ตูเสียไปตัวหนึ่งแล้วสไปโนเรืองแสงเกือบร่วงครับผมสองสองสองเก้าสองสองแปดเก้าโอ้โหยังมีมาเหลือแต้มใส่ตุย แล้วถ้ารอบหน้ามันไม่ตีล่ะ ขอให้ตีเถอะวะไป นอนบักเรียบร้อยครับผม ต้องมีการฮิวเลือดสไปโนเรืองแสงขึ้นมามาครับผมไมโบเรีย เมื่อวานเพิ่งรีวิวแกไปนะโมเรียโอเพลตา ชื่อแกดีนะ แล้วเนี่ยมันเก็บถ้ามันกันสี่ล่ะถ้ามันกันสี่ตูแพ้เลยนะ เสียสไปโนเรืองแสงเลยนะปามี่ตีเลยไหม แต่ถ้าเรายังเลือกกันอยู่เรากันอยู่เรายิ่งแพ้ทางมันเลยนะไอ้นี่มันชอบชาร์จแต่ถ้าตูตบไปแล้วกันนี้น่าเกลียดนะเพื่อนน่าเกลียดนะ ไป นอนปึ๊บปึ๊บ บักเรียบร้อยไปดี <laughs> โอเคจบไปในรอบที่สามครับผม ไม่สวยเท่าไหร่ฮะตุยเป็นหนึ่งฮะแล้วสไปโนเรืองแสงเลือดลดด้วยประสบการณ์ก็คือมันเคยกันสี่ใส่พี่ครับผมพี่เลยกลัวนะฮะถ้าเมื่อกี้มันกันสี่สไปโนเรืองแสงใต้พี่อีกตัวเลยนะรอบที่สี่ครับผม และเอาแล้วครับผมครึ่งบกครึ่งน้ำมาเยือนแล้วฮะ เอาล่ะชิปแล้ว เอาไงดีวะ แมนเนจทีมแต่เริ่มเลยไหม เพื่อความไม่ซุ่มเสี่ยงหุ้ยห้าสิบเองครับผมเอ้าต้องเอาดิถ้าเกิดชุบชีวิตเท่าไหร่ถ้าเกิดชุบชีวิตหนึ่งร้อยชัวร์อ่าโอเคร้อยห้าสิบครับผมเพราะฉะนั้น แมนเนจทีมที่ดีที่สุดคือการฮิวครับผม ถ้าพี่จัดการไอตัวนี้ได้ปุ๊บ ครึ่งบกครึ่งน้ำมันมาแน่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เราจะเล่นอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะไปจัดครับผม อย่างน้อยพี่ว่านะมันไม่กล้าตบก่อน เพราะว่าสไปโนเรืองแสงอะชนะธาตุแต่ด้วย damage ของมันที่เจ็ดร้อยยี่สิบแปด damage มันเยอะมากเลยนะขนาดตูชนะธาตุนะแล้วจะมีชนะธาตุไปเพื่ออะไร <laughs> ถ้า damage จะเยอะขนาดนั้นนะเพื่อน เอาเราเลือกเปลี่ยนตัวเลยครับผมผิดแผนว่า ถ้ามันจะตบเลยล่ะ ปามี่ตายไหม โอ้โหชิปแล้วโอ้ โอ้ยังดีมันไม่ตบ <laughs> ยังดีที่มันไม่ตบ เดี๋ยวนะ เราจะเสียสไปโนเรืองแสงไปไม่ได้ฮะ ไม่ได้เลยตอนเนี้ยเพราะว่าแพ็กกินพืชเห็นไหมสังเกตไหมทุกคน ถ้าใครได้เลือกตัวนะพี่ว่าเลือกกินเนื้อมาเยอะๆก็ดีครับผมถ้าแพ็คมันคล้ายๆกันเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ตัวของเราไง ทุกคนลองเลือกกินเนื้อมาเยอะๆอ่ะสักสองสามตัวก็ได้เพราะว่าสังเกตดิทุกรอบมันจะมีกินพืชอย่างต่ำคือสองตัวครับผม ที่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ตอนเนี้ยแพ็คขีไลโนตัวไปแน่นอนฮะไปแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเพราะฉะนั้นแทงเลย ฉะนั้นแทงเลยลูก ห้าครับผมถ้ามันตบห้าก็คือหมดหลอดอะ โอ้ไม่ตบว่ะ งั้นเราก็ต้องทำใจดีสู้เสือก่อนครับผม <laughs> ถึงมันจะไม่ใช่เสือก็เถอะ ใจดีสู้มันไปก่อน ขอให้มันตบหก แล้วเราจะหยิบโอเคสวยงามมากโอ้โหวันนี้เป็นไปตามแผนทุกอย่างโอเค อาจจะมีหลุดแผนไปนิดๆหน่อยๆครับผมแต่ก็ถือว่ายังตามแผนฮะ และเอาละครับผมไป นอนบักเรียบร้อยไปดี และมาครับผมตัวต่อมาไอเนี่ยไอเนี่ยตัวใหม่ปะสเกลลิโดซอรัสใช่ปะชื่อมันเอาแล้วไม่ตบตัวอีก เดี๋ยวนะถ้าการชุบชีวิตเสียร้อยห้าสิบถูกไหมเสียร้อยห้าสิบ เราควรจะ ให้ทุกตัวเนี่ยรับ damage ต่างๆคล้าๆกันไปไหมเพราะว่าฮิวเลือดมันแค่ห้าสิบเองเนาะ ถูกป่ะหรือพี่จะยอมเสียแพ็กกี้ไลโน ถ้าเกิดว่ามีตัวไหนเลือดลดพี่ก็เติมไปแค่ห้าสิบเองครับผมน้อยมาก แต่ถ้าตุยเนี่ยไม่มีสิทธิ์เพิ่มแล้วนะ เอาวะ มาสไปโนเรืองแสงลง อย่าให้สไปโนเรืองแสงตายเด็ดขาดบอกเลย อย่าให้สไปโนเรืองแสงตาย แต่ว่าจะอยู่หรือเปล่าฮะไม่รู้ว่าจะทนความเหลี่ยมของโอ้โห ตายแน่ตายแน่และโอ้โหตีห้าครับผม ยังอยู่ได้ฮะโอเค พี่คิดว่าความเหลี่ยมมันอาจจะไม่หยุดแค่นี้มันอาจจะ ชาร์จสองเลยหรือเปล่า หรือว่ามันจะกัน ปามี่คิดว่าไง เออพี่คิดว่ามันจะกันสองไหมพี่พี่ไม่คิดว่ามันจะกันสองนะ สำหรับตัวพี่นะแต่ควรจะตบให้ชัวร์ใช่ไหม เอาไงดีวะบะมี่ ถ้าตบให้ชัวร์คือต้องใส่สี่มันต้องใส่สี่ไปแล้วไปนอนโอ้โหการสองสวยงามครับผมวู้ วันนี้มัน โอ้โหวันนี้มันเข้าตาว่ะทุกคนแองกิโลเจนสองเกตโอ้โห <laughs> ไอ้นี่ลงมาเป็นตัวปัญหาเลย ลงมาปุ๊บมากลายเป็นตัวปัญหาเลยแล้วถ้ามันเก็บเจ็ดล่ะหรือถ้ามันการสี่ล่ะถ้ามันการสี่สไปโนเรืองแสงจูตายแต่ถ้ามันไม่กันสี่ คิดว่ามันกันสองอ่ะไป นอนสวยงามว่ะ บัดเรียบร้อยโอ้โหวันนี้ตามแผนทุกอย่างว่ะโอเคจบไปในรอบที่สี่ครับผมโอ้โหสวยงามครับผม วันนี้สมองมันวิ่งว่ะสมองมันวิ่งว่ะ <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้รอบท้ายครับผม นั่นไงทุกคน ทุกรอบจะมีกินพืชสองครับผมแล้วก็ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ตามที่เห็นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นทุกคน ควรที่จะเอาตัวไหนมาทุกคนก็รู้แล้วเนาะ เอาละครับผมเพราะฉะนั้นพี่ใส่แบบนี้เลยไม่ต้องไปเพิ่มเลือดอะไรทั้งสิ้นครับผม น่าจะเอาอยู่พี่ว่าเดี๋ยวนะ แต่ถ้ามันไม่อยู่ล่ะ ถ้ามันไม่อยู่ขึ้นมาล่ะปามี่ แต่พี่ว่าอยู่อ่ะไปจัดครับผมพี่ว่าอยู่ไม่ต้องไม่ต้องไปเพิ่มเลือดพอแค่นี้พอ รอบแรกปกติ เอ ไอ มันจะไม่ตบ สองฮะมันจะไม่ตบสองแน่นอน หรือเปล่า แล้วถ้ามันตบสองล่ะปามี่ แล้วถ้ามันตบสองแล้ววะ ทำไมไม่คิดเผื่อเรื่องนั้นด้วยอะ ชิปละ โอ้โหคันหัวเลยตัว <laughs> คันหัวเลยทำไมไม่คิดเผื่อวะถ้ามันตบสองล่ะ นี่ไงเราปามี่โอ้โห <laughs> แหม่แหม่วันนี้ทุกอย่างมันก็เข้าข้างผมจริงๆเลยนะ ทุกทุกอย่างมันเข้าข้างผมจริงๆเลยนะ เหลือแปดไว้ให้ดูอืแล้วตบแค่หนึ่งทีนี้มันตบหนึ่งหืมกะว่าจะตบพอดีเลยดิ น่าเกลียดว่ะเพื่อนมันน่าเกลียดไปแพ็กกี้ไลโน พอให้หนูเป็น เอ็ม วี พี ได้เลยนะจริงๆแต่ตอนนี้หนูต้องเป็นแท้งก่อน หนูต้องเป็นแท้งก่อนเอาจริงๆ ทำดีมากลูกพ่อไปนอนโอ้โหส่งลูกตัวเองไปนอนเอาล่ะไม่เป็นไรไปพักผ่อนก่อนมาแล้วครับผมสไปโนเรืองแสงมาแล้ว พี่เชื่อว่า โอ้ย damage ไม่ถึงว่า อืมเอาไงดีวะ ยังไม่ปล่อยสไปโนเรืองแสงไปถ้าพี่ตบปุ๊บ มันกันหนึ่งถ้ามันไม่กันก็อีกเรื่องหนึ่ง ป่าโอ้โหไม่กันว่ะ โธ่เอ้ย ปามี่ก็รู้อยู่ว่ามันเป็น เอ ไอ มันเปลี่ยนตัวแน่ฮะแต่ damage ไม่น่าจะถึง สามพัน โอเคครับผมสวย โอ้แล้วตบสอง เดี๋ยวนะมันเปลี่ยนตัวมาเพื่อตบสองเหรอ เมื่อกี้มันเท่าไหร่วะ มันมีห้าเปลี่ยนตัวเหลือสี่ เหลือสี่ตบสองเหลือสองใช่ไหม ถ้าพี่เปลี่ยนตัวขึ้นมา ไม่ได้ว่ะ ต้องให้สไปโนเรืองแสงไปนอนก่อนครับผม ไม่ได้ไม่ได้คำนวณแล้วถ้าเปลี่ยนในตัวนั้นขึ้นมาก็ก็ไม่ไหวอยู่ดีครับผม โอ้โหทำดีแล้วลูกพ่ออยู่ตั้งแต่รอบแรกจนรอบท้ายมาครับผมอัพแอร์ตุ๊กแกเรืองแสง <laughs> ตุ๊กแกลายเสือมาแล้วตุ๊กแกเรืองแสง <laughs> ไปติดคำไอ้สไปโนเรืองแสงไงเอาละครับผมและมันไม่มีทางตบพี่ตุยได้ครับผมด้วย damage อันน้อยนิดแค่นั้นไป นอนวับเรียบร้อยไปดีเอาวะเอาวะตุ๊กแกเรืองแสงตุ๊กแกทุยตุ๊กแกเรืองแสงเฮียตุ๊กแกลายเสือครับผมปิดฉากฮะโอ้โหแล้วเก็บแต้มแบบนี้ เก็บเพื่ออะไร เก็บเพื่ออะไรนี่ตูคำนวณไว้หมดแล้วมันอยู่ที่การคำนวณเว้ยไปโนนนี่งับงับหัว เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม โอ้รอบนี้พี่ตีรอบเดียวเลยว่ะปกติพี่จะต้องตีอ่ามันต้องแพ้รอบหนึ่งก่อนเพื่อวิเคราะห์ตัวครับผมแล้วก็อีกรอบหนึ่งพี่ถึงจะชนะใช่ไหมแต่แม่ซองนี้ทีเดียวจบครับผมทุกคนมา แองกิโลแองกิโลซอรัส gen สอง อยู่ในมือคุณแล้วปามี่ <laughs> ใครได้ก็ ดีใจด้วยครับผม มา ตูลีลาตูลีลาเพื่อสิ่งนี้ไงเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เอามันมาทำไมวะ legend ระดับสองถามว่าดีไม่ดีแต่ตัวนี้ตัว level max แล้วเว้ยรอรีวิวอยู่ก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผมคิดว่าแพ็กกี้ไลโนหรือว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอตัวที่มัน level max แล้วอะ โอ้ตัวไปเพื่ออะไรวะเนี่ยโอเคทุกคนเจอกันใหม่ครับผม ปิดคลิปไปถูกเลยตู